ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ แม่ปูเป้
แล้วก็พี่เฟิร์น
แล้วก็น้องเชอ
แจม
<laughs> เราอยู่กันที่โรงแรมโนโวเทลระยองริมเพรีสอร์ทค่ะ ที่จังหวัดระยอง
ใช่บรรยากาศดีมาก มีน้ำตกอยู่ข้างหลัง
มีเสียด้วยนะคะ
มีเสือด้วย
มีเสือไหนเสือ
มี รูปปั้นเสืออยู่ตรงนู้น
มีเสือ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรคะพี่เป้
เรามาเล่น ซ่อนหา ใช่ไหมซ่อนแอบ
ซ่อนหา
ซ่อนหากันดีกว่า
แล้วแต่ โอ้กติกามันคือ ตอนนี้มันที อันเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสองคลิป
หนีต้นมาก็ได้
อ่า
ด้วย
อยู่
ใช่
กัน
โรงแรมนี้ติดช่องแม่นี้
ก็คือทีมพี่เฟิร์นจะเป็นคน
อยู่ที่บ้าน
หา
หา ทีมเชอแตมจะเป็นคน
อยู่ที่โรงแรม
ซ่อนอ่า
แอบ อืมเพราะฉะนั้นถ้าอยากไปดูว่าตอนหาเนี่ยเป็นยังไงพี่เฟิร์นหายังไงก็ไปดูที่ร้อยแปดไลฟ์แต่ถ้าจะดูว่าเชอแตมไปแอบยังไงก็ไปดู
ใช่
tamstory
ใช่ ปะ
กติกาเราเอาแค่ไหนดีพี่
เอาชั้นล่างเนาะไม่ขึ้นตึก
ชั้นล่างไม่ขึ้นตึก
ทั่วเลยทั่วโรงแรมเลย
ต้นไม้ต้นไม้ปีนขึ้นได้ไหมอ่ะ
พี่บินไหวไหม
<laughs> แตมอยู่ข้างล่าง
สรุปรู้ป่ะทำไม
พี่เป้ขึ้น
ไปแอบที่ไหนปะในถังขยะ
เออ <laughs>
นั่งในถังขยะ
คนละถังไง
เราก็หา เอ๊ะ อยู่ไหน
ไหนว่าเจอมาทิ้งขยะ
เออ
นี่อะไรอย่างงี้
คนละถังกระแตมโหคนละหน้า
ไปเลยดีกว่า อันนี้หนูต้องปิดตาใช่ไหม
ปิดตากับต้นไม้
ไปตาต้นไม้
นับหนึ่งถึงเท่าไหร่
เอา สี่สิบห้าวิ
ยี่สิบ
ไม่งั้นเดี๋ยวหนีไม่ทันครับ
อ่ะ
สี่สิบห้าวิเหรอ
สี่สิบห้าวิ
หนึ่งถึงสี่สิบ
เอานับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงร้อยเลยอ่ะหนึ่ง
อ่าน้ำหนึ่งร้อยไปเลย
เอาไปแล้วนี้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 
อ่ะเอาเฮ้ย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 
หนึ่งสอง
พี่เฟิร์นว่าจะหาเจอไหมครับ
สาม สี่ห้า
<laughs>
หกเจ็ด
เจ็ดแล้วไป
แปด
อ่า
เก้า
แล้วก็ต้อง
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
ต่อไปก็
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
<laughs> ยังครับผม สิบแปดครับ <laughs>
เก้า ยี่สิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs>
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าดึงเล
ไปแล้วครับผม
ย
ลุยครับ
ต้องบอกเขาก่อนไหมเนี่ยว่าเอาแล้วนะ
จำได้ยินไหมฮะ เพราะว่าโรงแรมมันใหญ่มากเลย
กว้างมาก
โอ้โห
อยู่ไหนกัน หรือเขาไปแอบกันในทะเลปะวะเอง
เดี๋ยวนะฮะ มันจะไหวหรือเปล่าล่ะครับ น้ำเค็มขนาดนั้น
บนนั้นด้วยปะนี่นี่ไม่ใช่เขาให้หาบนนั้นด้วยปะเนี่ย
อืม พี่เฟิร์นจับมือก่อนครับ จับมือจับศอกนี้ครับ อ่า ไหนดูสิครับ ว่า
เขาให้หาพี่พี่เป้เขาพาแตมขึ้นไปหาขึ้นไปบนนู้นป่ะ
อืม เออ นั่นน่ะดิเนาะ อืม
ไม่ได้ขึ้นบนเขาไม่ปีนต้นไม้กันใช่ปะ
เราลองไปหาตรงริมหาดกันก่อนไหม
เออ
เอาไป ลุยครับ
ตามพงหญ้าด้วยไม่ใช่ไปแอบอยู่ข้างนั้นล่ะ
น่าใช่หรอกนะ
บรรยากาศดีมากเลย
อืม ดียังไงฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อย
ชอบอ่ะ
อื้อฮือ
ไม่อยากกลับบ้าน
แล้วนี่วันสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่หน้าตาเศร้าๆนิดนึง
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อยากอยู่มาก
พี่ดูดิ ฝรั่งเขาเล่น
ต้องมาเต้นแบบ
นี่เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินเล่น
นี่ นี่ดูดอกไม้สีม่วงสวยเนาะว่าไหมสวยเนี่ย
เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดห้องอาหารบอกแอบดูดิหรือแต่แอบอยู่ในห้องน้ำบอก
อืม น่าจะไม่หรอกนะ
ห้องอาหาร
อาหารก็น่าจะยังไม่มี
ไม่มีค่ะ
อา ไม่มี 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 โอ้โฮ สระว่ายน้ำเฟิร์น
อยากได้อ่ะ
โอ้โฮ
อยากได้เดี๋ยวเนาะ
โอ้โฮ สระว่ายน้ำ
อยากลงไปว่ายน้ำเลยอ่ะ
เทพสุดๆไปเลย
วันหลังมาอีกแน่นอนอ่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่ก็ไหนก็ดีนะสีชมพู
เฮ้ยนี่ไง
ไม่ใช่เด็กฝรั่ง
เดี๋ยวๆๆ มาดูดิ มาดูดิ
อะไรสไลเดอร์
มันเป็น มันเป็นสระว่ายน้ำเด็ก แต่มันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ แต่ไม่มีว่ะ ไม่มีอะ
เฮ้ยมันมีไอ้ฟุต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 ด้วย
ไม่มีอะ
นี่เด็กเขาเขาฉี่เหรอ
ไม่ใช่ <chuckles> เอาลอง ลองเลียบหาดไป ลองเลียบหาดไปด้านนี้
ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
อืม มีไหม?
เดี๋ยวดูสิ
โอ้โฮ ทะเล
โอ้
โอ้โฮ
แต่ต้องอยู่ข้างล่างแน่ไปขุดหลุมเอาไฟกบกบไว้ตรง
จริงเหรอ? โอ้โฮ อื้อฮือ สวยมากเลย
โอ้แจ๋วมากเลยอ่ะว่าไหม
ฮะ
สงสารฝรั่งเราต้องตากทั้งวันเลยกว่าจะดำอะเราเดินออกมาแวบเดียวเดี๋ยวดำแล้ว
<chuckles> พี่ยังไม่ทันตากแดดเลย ดำแล้ว <laughs> หรือว่าจะไปอยู่โซนนู้นป่ะฮะ
แต่แอบ
เปเปอร์มาเช่ป่ะ แตม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
นี่ไงนี่ไงแต้มเปลี่ยนสี
ไม่ใช่ครับผม
เอาเหรอ
<chuckles> อืม นี่ทางลงหาดของโรงแรมเขาเหรอ?
เออเออลองดูแต่มันมาขุดหลุมฝังทราย
เดี๋ยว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 เท้าเปื้อนทรายดิ
เป็นไร
ไม่เขาบอกห้ามออกเขตนอกเขตโรงแรม อันนี้นอกเขตโรงแรมแล้วไม่ใช่แล้ว
นอกอะไรนี่มันเป็นชายหาดส่วนตัวของแรม
เอ้า ที่นี่มีชายหาดส่วนตัวด้วยเหรอเอาไป
ใช่ นี่นี่ตรงเนี้ยที่นวดเนี่ยอยากนอนก่อนได้ไหมเนี่ยแต่ไม่รู้หรอกว่าพี่เฟิร์นนอน
<chuckles> วันนี้จะหาเจอไหมนะถ้านอนเนี่ย
ไม่ดูดิดูวิวดิอยากให้แบบนอนนวดแล้วก็เห็นวิวเนาะ
เออ ยังไงดีอะ พี่เฟิร์นยังนอนนวดไม่ได้ครับ พี่เฟิร์นต้องไปหาเฌอแตมก่อนครับ
แอบอยู่หลังเคาน์เตอร์นี่แน่เลย
ลองดูก่อนไหมล่ะ
ดูสิ ลองชนต้นไม้ ต้นไม้เขาเยอะ
<chuckles> ไม่น่ามีหรอก
จริงเหรอ แอบเลย เฌอแตมอยู่หรือเปล่า
โอ้เข้าไม่ได้หรอก เขาต้องเข้าจากประตูนู้น
กลัวเหลือเกิดแตมปีนขึ้นไป
นี่ไงอยู่ตรงพี่จอยเปล่า
เออดูสิ มาเล่นซ่อนแอบกับน้องเฌอแตม ตรงนี้ตรงนี้เป็นซุ้มเปเปอร์มา
<laughs> พี่จอยสวัสดีครับผม
เป็นซุ้มเปเปอร์มาเช่ค่ะที่แล้ว
สวัสดีครับ
พี่ ใช่
<laughs>
<laughs> นี่ อันนี้นี่นี่อันนี้ตัวนี้นี่
<laughs>
เมื่อวานพี่เฟิร์นกับแม่ปูเป้ระบายไว้
อืม
นี่เดี๋ยวไปดูคลิปได้ที่ช่อง tamstory
ขอบคุณครับพี่จอยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปตามหาน้องแตมก่อนครับผม
ค่ะ
<laughs>
น้องแตมอยู่ไหนเนี่ย น้องแตมอยู่ในถังขยะหรือเปล่าเดี๋ยวดิ
<laughs> ไหน
อยู่ในถังขยะรีไซเคิลเปล่า เฮ้ยไม่อยู่ ทางเดินหรือเปล่า
ไหนฮะ
ตรงนี้ปะเมื่อคราวที่แล้วเรามาเราไม่ได้เดินตรงนี้เลย
แต่กติกาคือเขาห้ามขึ้นชั้นไหนใช่ปะ
ไม่ได้ขึ้นไงแต่ว่าเนี่ยต้องอยู่ข้างหลังนี้แน่เลยเพราะว่า
จริงเหรอ
เออ
แล้วมันทะลุออกได้เหรอพี่เฟิร์นตรงนี้มันไม่ใช่ทางคน
ออก ออกทาง
ทางทางแขกปกตินะ
ไม่ ทางแขกปกติได้เพราะว่าเป็นทางที่สำหรับคนใช้รถเข็นน่ะ เมื่อกี้คือก็เข็นมาตรงนี้
อ๋อ อ๋อนี่คือบ้าน เอ่อ โรงแรมหลายๆหลังเขาก็เข้าตรงนี้ได้
พูดไม่แบบผู้ผู้สูงอายุไงที่เขา
อ๋อ
ขึ้นบันไดไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
อะไรเงี้ยเขาก็จะ
พี่รู้สึกแบบวังเวงไงไม่รู้ฮะ
เฮ้ยเราว่าชิลนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เนี่ยรถเข็นน่ะสำหรับพาคนแก่คุณปู่คุณย่ามาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ตรงเนี้ยเหรอ
อืมแล้วก็เนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อต้องทำเวลาหน่อยครับ ต้องทำเวลาหน่อยครับ
เนี่ยใช้นั่งรถเข็นใช่ปะอยู่ตรงนั้นก็ปล่อย
เออ
หนึ่งสองสามปล่อยลงมาเลย
ว้าวอย่างเงี้ยนะ <chuckles>
อันนี้ทางเข้าเป็นโซนโรงแรมโซน
ใช่ไหมฮะ
คงไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ชั้นหนึ่งเขาห้ามเข้าอาคารน่ะ จะ
ออกนี่ไหมฮะ ออกก่อนดีกว่า
ออกนี่ ออกมา พี่อิงกลัวผีเสื้อ
เราขึ้นไปตรงเนี้ยฮะ สระว่ายน้ำด้านนู้น ตรงนี้จะมีป้ายเตือนสึนามิตลอดนะครับผม
ไม่มีหรอก แต่เขาก็ทำไว้เป็นมาตรฐาน นี่เขาเมื่อวาน
เฮ้ย
เมื่อวานที่เราเล่น ที่เราเล่น ที่เราเล่นลูกโป่งกันที่นี่
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
แต่มันแอบไปอยู่ในในบ่อหรือเปล่า
เอ๊ะอยู่ไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เจอแล้ว ไปเร็ว
เราแกล้งแอบกันนะ
เอาเหรอ
เราแกล้งเราแกล้งทำเป็นจ่าเอ๋พอตอนนี้พอโยมแม่ปุกไปนี่เราไปจะนี่นี่นี่ดูงี้ค่ะมันจะเชื่อมกันไปจะ
อ๋อเหรอ เอาไปแล้ว <chuckles>
เงียบนะเงียบนะ
เย้
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพี่เฟิร์นชนะ
แปะก่อนยังไม่ชนะต้องไปแปะก่อนต้องไปแปะก่อนต้องไปแปะก่อน
นาอีท นาอีทต้องแบบว่า นาอีทต้องแบบว่าหักหลังพวกเราแน่เลยนะ
เมื่อกี้เนี่ยอีทำมือให้เร็วๆเลย
ตอนแรกพวกอิงอยู่ตรงนู้นครับ อิงเห็นสามคนนี้วิ่งตัดสนามไป
หาไม่เจอเลยนะฉันเดินขึ้นมาอย่างนี้เห็นพี่โอกับพี่เป้เดินออกมาหนูเลยตีโค้ง
ตีโค้งอ้อมตัดหลังไป
ก็พี่โยไปเห็นอยู่ตรงนั้นกันใช่ไหมพี่ก็ไปแอบอยู่ในร้านห้องกินข้าว
ครับ
ซุ่มดูอยู่ตั้งนานแล้วเราไม่รู้
วิ่งมาแปะ
เราไม่รู้ว่าเราจะเกมจะจบยังไงถ้าเรายังซุ่มถ้าเรายังซุ่มอยู่เราต้องเราต้องเป็นวันแน่เราก็เลยตัดสินใจออกมาแปะ
เดี๋ยวจะนอนอยู่ในนั้น
สนุกไหมคะไหนสัมภาษณ์เล่นซ่อนแอบครั้งแรกเป็นไงคะ
สนุกไหม
สนุกไหม
เหนื่อยไหมลูก
แต่
แต่ไปแอบตรงไหนมั่ง
แต่แต่จำไปแอบห้องครัวตรงนี้แล้วก็แล้วก็ใต้
อยู่ใต้ตรงไหน เก้าอี้
ตรงเก้าอี้แล้วก็ใต้โดนกับ
แต่ไม่พูดใต้เก้าอี้นะ
อ๋อสามที่สี่ที่
ใต้เก้าอี้นี่คือใต้เก้าอี้จริงๆนะมาดูมาดูต้องมาดูวิดีโอ
โอ้
อยากรู้น้องแตมไปแอบในเก้าอี้ไงไปดูในวิดีโอช่องแตมสตอรี่
แล้วก็คอยแบบช่วย
แล้วก็หันมา ตลอดเวลา
ตื่นเต้นไหม
สนุก
ตื่นเต้นไหม
โอ้
เนาะ
คะ
แต่แต่มาเงียบมากเลยอ่ะมายังไงอ่ะตีโค้งมาอย่างนี้เหรอ
มาตีข้างหลังครับ
หนูอะ
เขายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ด้านหลัง
ยังอยู่ตรงนี้อยู่เหรอ
คือตอนแรกเห็นพี่เป้อะเดินหนูอะอยู่ตรงนู้น
อยู่บนสระสระว่ายน้ำที่ลูกโป่งแตกอะครับ
อ่า
อ๋อ
เสร็จแล้วเห็นพี่เป้มาด้อมด้อมมองๆแถวนี้หนูก็เลยตีโค้งมาเลย
เออ
ตีแล้วอิงเก็บกระเป๋าฮะแล้วหนีบ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้เหมือนพี่เป้จะเห็นเหมือนแกเหมือนเห็นพี่เป้จะเห็นเนี้ยหลบไป
ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระแทก เนี่ยหลบสองรอบตรงเนี้ย
ข้างหลังหนู
ต่างคนต่างหลบเว้ยโอ้โผล่มาข้างหลังที่ตกใจเลย
พี่ทำประโยชน์ตกลงเราผ่านหรือเราซ่อน หอบลูกวิ่งตัดสนาม สนุกจัง
สนุกสนุกอย่างเลยวันนี้ใครอยากดูอย่าลืมนะคลิปนี้มีสองคลิปก็คือทั้งฝั่งพี่เฟิร์นร้อยแปดไลฟ์เป็นคนหา
ครับ
กับฝั่งแม่ปูเป้เป็นคน
ใช่ช่องแตมส
อ่าดูกล้องนู้นด้วยครับ
แอบ
ตอรี่นะคะใช่ ต้องไปดูฝั่งพี่เฟิร์นด้วยพี่เฟิร์นตอนหาเป็นยังไงเนาะแล้วก็ทางเราตอนซ่อนเป็นยังไง
ใช่ รับรองสนุก
อ่า
ใช่เรามาแชร์กัน
อ่า
วันนี้ไปก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย